สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยเลยนะคะ ช่องเมไม่ฟิกนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครที่กำลังดีลอยู่กับชาวลัคนาหรือว่าราศีมีนก็เข้ามารับชมได้ หน้าไพ่สลับข้างกันได้สลับเอาเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยเมย์จะเปิดไพ่ Moonology ก่อนนะคะ เป็น guideline ให้นะคะ เป็นพลังงานทั่วๆไปนะคะ ให้กับชาวลัคนาว่าชาวราศีมีนนะ เมย์จะจับไพ่ให้คุณทั้งหมดสามใบนะคะ Step up and lead นะคะ Review what needs to be seen Know your worth นะคะ จักรวาลต้องการจะสื่อสารกับคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณควรจะรู้คุณค่าของตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเอง รู้ว่าตัวเองนั้นมีความสามารถนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีพลัง มี power มากพอที่จะเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้เป็นผู้นำในองค์กรในที่ทำงานของเราก็หมายถึงเป็นผู้นำในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ คือต้องพยายามมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง แล้วก็แสดงออกมานะคะ ผ่านทางคำพูดการแสดงออกหรือว่าการทำงานก็ได้ ผ่านผลงานนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สร้างผลงานแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้คุณรู้ด้วยว่าตัวเองนั้นมีคุณค่า มีความสามารถที่มากพอนะ Review what needs to be seen นะคะ ไม่ควรจะปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ ควรที่จะ ใส่ใจในรายละเอียดในทุกๆอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของคุณนะคะ ไม่ได้จำเป็นเฉพาะในเรื่องของงานเท่านั้น คือคนเราบางทีไม่ได้ประเมินผลนะว่าสิ่งที่เรากำลังดีลทุกๆวันเนี่ยมันมีดีไม่ดีอะไรอย่างไร บางบางคนอาจจะปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ ในช่วงนี้จักรวาลเตือนแล้วว่าควรที่จะใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง แล้วก็ ดูอะค่ะ เช็คดูว่ามันมีอะไรที่มันผิดพลาดไปบ้างไหมนะคะ แล้วก็หาทางแก้ไขตรงนั้นนะก็ในเชิงความสัมพันธ์มันก็ใช้ได้นะคะ ว่าคุณควรจะรู้คุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็รู้ว่าปัญหาในความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้นคืออะไรนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำในความสัมพันธ์ โดยการหยิบยกตรงนั้นเอามาพูดกับคนรักนะคะ จะได้แก้ไขปัญหาในชีวิตรักชีวิตคู่ได้นะคะ มันจะได้ดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาเปิดไพ่ฮาโลนะคะ ตรงนี้จะเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ เมย์จะเปิดทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ ในแต่ละตำแหน่งนะคะ ค่ะ เริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ คุณมีน ตำแหน่งที่สองตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่สามสิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่สี่พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกันนะคะ ตำแหน่งที่ห้าสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่เจ็ดอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ และสุดท้ายจะเป็นบทสรุปความรักนะคะ ท้ายสำรับเจ็ดคทานะคะ ยังมีความพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นะ ทั้งคุณและเขายังอยากไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหานะคะ ก็ไม่ได้หวั่นไหวนะคะ พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะคะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังมีอะไรที่จะต้องดูนะคะ ต้องแก้ไขอย่างที่บอก ยิ่งใครที่คบกันมานานต้องพยายามหาสาเหตุให้ได้ว่าอะไรคือต้นตอของปัญหาชีวิตคู่นะคะ แล้วก็แก้ไขมันซะ พลังงานของคุณนะคะ อัศวินถือดาบกับหัว ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่มันไม่ได้ตรงใจเราเท่าไหร่นักนะคะ เกิดขึ้นเนาะตุลาคม อาจจะเป็นเรื่องการเดินทางนะคะ ติดขัดดีเลย์นะคะ เรื่องของการงานนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังด้วย มันอาจจะมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ แล้วตัวเรานี่จะไปติดปัญหาเรื่องของอารมณ์ร้อน หรือว่ามีจิตใจที่หวั่นไหวนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราใจเย็นแล้วก็ลองพิจารณาดูให้แน่ว่าอะไรคือสาเหตุของความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ย ก็จะทำให้แก้ไขได้ตรงจุดนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นนะคะ ออกมาจากช่วงเวลาที่มันติดขัดแบบนี้ได้นะคะ ตัวเขาเนี่ยได้เป็น The Chariot คุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันนะ แต่ว่าคุณมีความแตกต่างกันแบบชัดเจนอะเป็นไปได้เหมือนกันว่าแฟนคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ไกลกัน อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรืออาจจะหมายถึงความคิดที่แตกต่างกันอย่างแบบชัดเจนนะคะ ไลฟ์สไตล์ต่างกัน ความคิดเห็นอะไรต่างกันนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา เพราะว่ามันมีความแตกต่างตรงนี้แหละ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุหลักๆ ที่บอกว่าให้หาดูซิว่าอะไรคือต้นตอของปัญหา ถ้าคุณเคลียร์ตรงนี้กันได้ว่าประเด็นไหนนะคะ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าไม่ดีไม่ราบรื่นเนี่ย ก็แก้ซะตรงนั้นนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนาะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ มีไพ่ คิงถือเหรียญกลับหัว อาจจะเป็นเรื่องความไม่มั่นคงนี่แหละทั้งสองฝ่ายอ่ะตัวคุณเองก็นอยตัวเขาก็นอยแบบนี้นะคะมันอาจจะยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่างคนต่างคิดว่าอีกคนนึงหมดใจแล้วหรือว่าไม่แน่ใจไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะควรจะพูดคุยกันนะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าได้นะคะ พลังงานที่มีร่วมกันก็เป็นเก้าเหรียญที่กลับหัวคือต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายนึงไม่ตอบโจทย์ตัวเองอ่ะไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะนะคะก็จะมีสิ่งที่ทำให้อีกคนนึงรู้สึกไม่พึงพอใจนะคะในตัวกันและกันดังนั้นเนี่ยเมื่อหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ก็ควรจะพูดคุยนะคะดีที่สุดเนาะสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้เก้าถ้วยกลับหัวนะคะขึ้นมาเป็นพลังงานที่แทบจะเหมือนกันเลยอะนะคะกับพลังงานตรงนี้นะก็คือแฟนอ่ะเขามีเรื่องไม่สบายใจไม่พึงพอใจในตัวคุณอยู่นะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกคุณด้วยว่าอยากให้แก้ไขตรงนี้ความสัมพันธ์มันจะได้ราบรื่นนะคะมุมมองที่เขามองคุณเป็นเดทที่กลับหัวเขามองว่ายังไงเนี่ยคุณก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์แต่มันติดอยู่ที่ว่าต่างคนต่างยังไม่ปรับตัวนี่แหละแต่อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะคะก็ยังเป็นสิ่งที่ดีอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์มีไพ่ Temperance ขึ้นมากลับหัวนะคะคุณสองคนยังคงต้องปรับตัวนะคะทั้งสองฝ่ายนะคะเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีใครที่เข้ามาเป็นคนกลางเชื่อมระหว่างคุณสองคนนะแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้ามารวดเร็วนะคะเพราะว่า Temperance ยังขึ้นมากลับหัวแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเมย์มองว่าแนวโน้มที่จะได้ปรับตัวมีแล้วก็แนวโน้มที่จะมีคนมาช่วยพูดให้คุณสองคนได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะมีแต่อาจจะต้องรอไปช่วงของท้ายเดือนตุลาคมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะ ไพ่สองเหรียญกลับหัวนะคะเดี๋ยวจะต้องมีการตัดสินใจค่ะที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์นี้นะคะมี judgment ก็แปลว่าจะได้รับความยุติธรรมจะหาทางออกกันได้นะคะเก้าดาบขึ้นมากลับหัวแปลว่าความเครียดระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนี่ยจะลดน้อยลงนะคะคนทั้งคู่จะรู้สึกดีมากขึ้นแล้วก็มีไฮโลฟอนขึ้นมากลับหัวแปลว่าความสัมพันธ์ที่เป็นทางการหรือว่าเป็นผู้ใหญ่อะค่ะที่สามารถตกลงกันได้เนี่ยกำลังจะเอ่อเกิดขึ้นนะคะหรือว่ากำลังจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะก็คือถ้าคุณแต่งงานกันแล้วก็อาจจะหมายถึงชีวิตคู่อาจจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์ยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาไปได้ถึงขั้นนั้นนะก็คือรอเวลานะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ ช่วงต่อมาเราจะมาดูคำพยากรณ์นะในส่วนของ Oracle นะคะ เริ่มจากสำรับแรกก่อน Romance Angels ค่ะ นี่จะ จับไพ่ให้สามใบนะ มีไพ่ It is safe for you to love นะคะ มีไพ่ Passion แล้วก็ New Love ตรงนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าความรักยังคงอยู่ ยังมี Passion นะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดคทาในท้ายสำรับก็หมายถึงว่ายังอยากที่จะไปต่อพร้อมที่จะสู้ทั้งคู่นะคะ ตรงนี้ก็ตอกย้ำพลังงานการอยากไปต่อของคุณเนาะ New Love ก็หมายถึงการ renew ความสัมพันธ์นะคะ การให้โอกาสกันใหม่ การยังพร้อมที่จะไปต่อด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละนะ แล้วก็ไพ่ It is safe for you to love นะคะ มันยังปลอดภัยอยู่นะคะ ที่จะรักกัน ที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ สบายใจได้นะ พลังงานออกมาดีนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ช่วงนี้แจ้งนิดนึงว่าดวงรายวันนี่ก็ยังไม่ได้ทำให้นะคะ เพราะว่าสุขภาพยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวถ้าเมย์หายดีจริงๆสนิทเมื่อไหร่แล้วเมย์พร้อมจะกลับมาทำเดี๋ยวเมย์จะแจ้งให้ทราบนะคะเอ่อเดี๋ยวแจ้งตรง community ในช่องนี้แหละนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะ จับไพ่คุณสามใบนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆเลยนะ แล้วก็ไพ่ดีทั้งสามใบนะคะ ได้ definitely yes นะคะ no need to worry แล้วก็ choose a new direction เอ่อควรจะหาวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพหรือว่าความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ definitely yes ก็หมายถึงคุณจะสมหวังแน่นอนนะคะ หนทางที่คุณ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่เป็นหนทางใหม่ๆตรงนี้มันจะเป็นหนทางที่นำมาสู่ความสำเร็จนะคะ หรือว่าความสุขใจนะคะ no need to worry นะคะ ก็คือไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลนะคะ ต่อจากนี้นะ ก็จักรวาลหนุนหลังด้วยนะคะ โชคดีกำลังมาถึงแล้วนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวลัคนาชาวราศีมีนทุกท่านรวมถึงชาวสองด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ